ผมก็เป็นคน สระบุรีที่แหละครับไถนารับจ้างไป เป็นเด็กน้อยผมก็ไถนา เวียงบ่เป็นนะครับลากเอา ลากไถ ตอนลากนี่ก็อยู่ประมาณ สิบสิบปีครับผมหัดไถนาเป็นเด็กน้อยหาบก้าไม้สาวยาวๆไถนาลูกจ้างเดือนปีละ หกร้อย แค่นั้นแหละครับแต่ก่อนเงินมันถูกก่อสร้างนี่ก็เป็นกรรมกรผสมปูนให้เขายามว่างผมก็หัด เป็นสร้างหัดฉาบปูนเพราะนั่นเขาก็เออพอหัดฉาบได้ผมก็ได้รอดเขาก็ให้เป็นสร้างเลย มาลื้อมาลื้อเสร็จแล้วก็หัวหน้าเพิ่นกับเพิ่นขุดสระไว้รอถ่า ถมขุดสระแล้วก่อน ขุดสระแล้วเราก็มาจังมาถมทีครับว่านั่นแล้วผมก็ถมที่ขุดสระผมก็เฮ็ดขึ้นกุดัง เรื่องแรกก็ปลูกดอกคัตเตอร์เพิ่นสั่งดอกคัตเตอร์เพิ่นมาปลูก ผมก็เออเบิ่งก็เขาปลูกจังสั้นจังที่เพิ่นเขาก็แนะนำให้ปลูกจังสั้นจังที่รดน้ำ เศร้าที่แรงเศร้าแรง ผมก็เลยขยายออกให้เต็มมันก็เขียวมาเท่าทุกมือนี่ ผมก็ ดีใจ ดีใจว่าเออมันเขียวมันงามแล้ว คุณผู้หญิงเขามาค่ะโอ้งามผมก็ชื่นใจน้ำ ผมก็อยากให้แกมีความสุขผมก็มีความสุขเห็นมันเขียวแล้ว นั่นนะผมก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆยังที่ละ มี ดอกไม้ แล้วก็ไก่ชิงช้าไก่ชิงซ่าก็เหมือนกับว่าเขาเล่นชิงซ่า เขาตั้งต่ำงานวัดล่ะครับเฮ็ดแบบหมุนล่ะครับ เฮ็ดแบบเป็นหมุน วงเขาหมุนเร็วมาใกล้กับจะเวียนหัว ค่อยๆให้อาหารหมุนลงทีละโต ให้น้ำยังครับ มันก็หลายหลายอย่างสระดอกบัว ครับ มีแพให้ไปลงไปท้าย เล่นครับ มี สวนดอกไม้เป็นซุ้มดอกไม้สวยๆให้กันชมครับ ก็ หลายๆอย่าง ให้พักผ่อน เย็นสบาย ตอนนี้จะลังจะปรับปรุงว่าจะปลูกบัวไม้ ครับ ปลูกต้นองุ่น ลองปรับปรุงปลูกให้พี่น้องเข้าไปชมเบิ่งว่าการปลูกแบบไหน เรียนสงกาแฟเพิ่นก็จ้างครูไอ้ไปสอนจ้างมาริตามามาริตาเออซ่านี่ล่ะผมก็เอิ้นบ่ถูกดอกผมแล้วผมบ่ฮู้หนังสือเนาะเพิ่นไปสอนตรง จังนั้นจังซี่บอกเออ เพิ่นก็จดสูตรยังให้ผมก็ลองหัดตรงเบิ่ง ให้ นั่นเพิ่นกินลองซิมเบิ่งว่าเพิ่นว่าก็ว่าแซ่บว่าดีอยู่เออโอเคเขาล็อกเพิ่นว่าท่านแขกก็ว่าดีอยู่แขกก็ว่าดีอยู่ เพราะว่าเออติชมได้เด้อมือใหม่ คาปู แล้วก็ ไอ้ยังสตรอเบอรี่ ไอ้ ชาเขียว ชาแดงชานม นะครับ แล้วก็กาแฟธรรมดาครับผู้ธรรมดาล่ะครับก็มี แฟร้อนแฟเย็น ข้าจะกินไข่ลวกอะ มีเฮ็ดให้เรียบร้อยครับ เป็นเมียครับ เป็นลูกมือช่วยเพราะว่าแกหูตึงขางหนึ่ง หูบดีแกตั้งแต่ใดมาครับ
Okay.
ขาหาว่าปากปากพังงาบมึงว่าอย่างกูเห็นป่ะ ก็สอนอยู่สอนแก เพราะว่า ว่าแห้งแกพอได้ว่าคอยบุแกบ่คอยหูยินผมก็ว่าว่าเหียงแห้งได้เนาะก็ว่าเออย่าว่าแห้งหลายอายเขาเห็นว่า เอ้าว่าแห้งได้คอยเป็นคนว่าคนเสียงดัง ตั้งแต่ใดมา เป็นเด็กน้อยคือกัน ผมเป็นคนเสียงดัง เพราะว่าไอ้นั่นผมก็ บอกให้เบิ้งเขาจดไว้ให้ ว่าไอ้นี่เท่านั้นเด้อ ตัวนี้ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ นั่นนะ เพิ่นก็ บอกว่า เพิ่นก็หัด ให้ผม กินเฮ็ดให้ผมกินว่าแซ่บบ่เออโอเคให้รสหวานตัวนี้ลงหน่อยหนึ่ง อย่าไปเพิ่มให้ตามขีดฟังสิ ตาไทยการยายม้วนขอเชิญชวนพี่น้องให้เขาไปเที่ยว ไปชวนชิมมีอาหารเครื่องดื่ม อยู่สวนพ่อหม่องนี่ครับเด้อ ข้าจะไปก็ไปบ่ถูกกะ โทรหาผมก่อนก็ได้ครับ เบอร์โทรกะศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสอง แล้วก็หนึ่งศูนย์แปดแปดครับ มีเบอร์เดียว สวนพ่อมองกะเขาบ่ถูกกะ เขาเส้นทั้งรถตัดครับ ทั้งรถตัดล่ะกะมีซอยน้อยๆดอกซอยบ่ใหญ่ เพิ่นกะมี ว่ารถสวนกันได้ นั่นแหละครับมีป้ายสวนอยู่หน้าประตูดอกครับ